สุดปังคุณพิธาลิณ เวคินพัฒนะ ซี อี โอ แบรนด์ SCUTI เข้ารับรางวัล Rising Star Business THBA สองพันยี่สิบสี่ ปังแบบฉุดไม่อยู่แล้วล่ะค่ะ สำหรับนักธุรกิจสาวรุ่นใหม่ไฟแรง คุณพิธาลิณ เวคินพัฒนะ ซี อี โอ แบรนด์ SCUTI เครื่องสำอาง Cosmetics ที่กำลังเป็นที่นิยม และถือว่าเป็นแบรนด์น้องใหม่ที่ประสบความสำเร็จมากๆ ที่ล่าสุดคุณพิธาลิณ เวคินพัฒนะ ซี อี โอ แบรนด์ SCUTI คว้ารางวัลที่สุดแห่งปีกับ Thailand Health and Beauty Award สองพันยี่สิบสี่ ในสาขา Rising Star Business โดยมีทั้งคนบันเทิงที่ผันตัวไปทำธุรกิจจนประสบความสำเร็จ รวมถึงคนบันเทิงที่มีส่วนช่วยขับเคลื่อนวงการธุรกิจและความงามของไทย ก็ได้เข้าร่วมรับรางวัลอันทรงเกียรติครั้งนี้
สวัสดีค่ะ พิธารินเมคินพัฒนาค่ะ เป็นเจ้าของแบรนด์ SCUTI ค่ะ เป็นเกียรติมากเลยค่ะ เพราะว่าแบรนด์เพิ่งทำไม่ไม่ถึง หนึ่ง ปีนะคะ แต่ว่าตอนนี้ได้เข้าร้านสะดวกซื้อทั้งหมดทั่วประเทศแล้ว แล้วก็ได้เข้าร้านเอ่อ retailer ต่างๆนะคะ แบบพวกร้านเครื่องสำอางอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยรู้สึกเป็นเกียรติมากเลยค่ะค่ะ ตอนนั้นอยากทำแบรนด์อะไรที่แบบว่าใหม่ๆขึ้นมาค่ะ ซึ่งตัวที่ขายดีก็คือเป็นตัว blush ดำของเราอะค่ะ แล้วก็ขายดีกับพวกเอ่อนักศึกษาอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบผลตอบรับดีมาก ขอบคุณทุกคนนะคะ ตอนนี้นะคะก็จะเป็นที่ขายดีที่สุดนะคะ ก็จะเป็นตัว blush สีดำนะคะ แล้วก็จะมีเป็น blush stick แล้วก็มีลิปสติกค่ะ แล้วก็เดี๋ยวประมาณสิ้นปีนี้ก็จะมีสินค้าใหม่ด้วยค่ะ รอดูกันนะค่ะ ก็ขอบคุณนะคะ ทุกๆท่านที่ติดตามแล้วก็สนับสนุนแบรนด์นะคะ เพราะว่าเราก็เป็นคนธรรมดา แล้วก็ไม่ได้แบบทำ personal branding เลย หลายๆคนอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเราเป็นเจ้าของแบรนด์นะคะ แล้วก็วันนี้ก็เป็นครั้งแรกเลยที่มาเปิดตัวว่าเป็นเจ้าของแบรนด์ ก็เลยแบบขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ แล้วก็ได้เอ่อติด top ของ TikTok Trend ตลอดเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
อะไร
ก็น่าจะเป็นเราให้คนทั่วไปอะค่ะรีวิวอย่างแบบ real ๆเลยอะค่ะ แล้วก็เรื่องราคาอย่างเงี้ยค่ะ เข้าถึงง่าย มีค่ะ ก็เอ่อคาดว่าจะเป็นพวก skincare แล้วก็มีอื่นๆด้วยค่ะ ก็ถ้าเป็นออนไลน์นะคะ ก็จะมี TikTok แล้วก็มี Lazada Shopee ค่ะ แล้วก็ส่วนเอ่อร้านสะดวกซื้อทั่วไปก็ตอนนี้ก็จะเป็น ซี เจ More นะคะ ทุกสาขา แล้วก็จะมี Eve and Boy Convi ต่างๆเลยค่ะ อ๋อ ตอนนี้มีกัมพูชาแล้วค่ะแบบก็ดีค่ะ เพราะว่าตอนนี้กัมพูชาติดต่อมาอยากจะมีแบบว่า SCUTI แบบกัมพูชาด้วย ตัวแทนตอนนี้ยังไม่มีค่ะ แต่ว่าเปิดรับ retailer เรื่อยๆนะคะ แล้วก็เอ่อสำหรับ retailer ที่ขายเครื่องสำอางอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สามารถติดต่อได้เลยค่ะ
เบต้านิวส์ ครบสดทุกข่าว